ฟังข่าวแล้วจะแม่นหดหู่ใจเนาะ ซุมื้อนี้มีแต่แนวขึ้นราคา มีแต่แนวแพงๆ น้ำมันก็แพง ไข่ก็แพง หมูก็แพงแหม โลละ 200 300 พู้นแหม ป๊าด หมูจั่งใดจั่งมาแพงคักแพงแน่แท้ซั้นติ ข้อยไปตลาด ข้อยไปสั่งคะน้าหมูกรอบ เขาเจ้าว่าบ่ขายพะนะ หมูแพงพะซั่น มีแต่ไก่เอาบ่พะนะ ว้าย อยากกินคะน้าหมูกรอบ จั่งใดสิมาเอาไก่ใส่ มันก็เป็นคะน้าไก่กรอบซั่นตั๊วเนาะ มาเป็นตาหน่ายแท้ หมูมันแพงพะนะ เอาไก่แทนบ่พะนะ ว้าย มันก็สิแซ่บบ่เนาะ มันบ่แม่นหมูเนาะ หมูแพงโลละ 200 300 พู้นแหม เว้ย บัดหาปลาอยู่สาข่อย มันคือจั่งโลละ 80 คือเก่าอยู่ มันคือบ่ขึ้น 200 300 คือหมู่จักเทื่อแหน่ ซื้อหัวอาหารสอบละ 600 พู้น ไปขายปลาปานใดโลละ 80 คือเก่าอยู่ มันคือบ่ได้ 200 300 คือหมูเนี่ยสิดิ โอ้ย มันบ่มีดังเวอร์คือหมูว่าสิดิ มีเป็นตาหน่ายแท้ มีแต่แนวขึ้นๆ แหม แต่แนวแพงๆ เว้ย